เพื่อนๆสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนก่อนลูก สวัสดีครับ มาดูรถออโต้นะครับเพื่อนๆ โอ้โหเต็มรถเลยครับ เต็มกระป๋องเลยครับโอ้โห
เลือดนังนั่ง
รถเยอะแยะเลยครับเนี่ย
มีเลือดนัง
ดูรถออโต้นะครับ
มีเลือดนัง
รถตู้เล็กครับ
แล้วตัว
กู้ภัยครับเอาไว้ในนี่ก่อนครับ โต้จะเล่นคันนี้ครับ
นี่ขยะ
รถขยะครับ โต้จะเล่นรถตกเหวนะครับเพื่อนๆเนี่ย ตกเหว
นักบ้า
ตกลงนั่นเลยลูก โอ้ ชนก้อนหินนะครับไม่ตกตกไปอีกแล้ว ตกไปเลย ปล่อยเบาๆก็ตกแล้วลูก ไม่ต้องไปกดแรงเดี๋ยวรถพัง วิ่งได้ทุกคันนะครับเพื่อนๆเนี่ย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 ตกไปแล้ว โอ้ตกอีกแล้วไปเลยตกไปเลยครับ พี่ครับตก ตก ล้อฟรีเลยครับเพื่อน ล้อฟรีเลยครับล้อหมุนเลยครับ ลงไปอีกแล้วครับ อันนี้ก็ลงไปเหมือนกันครับ ลงไปเลย ลงไปเลยครับเพื่อนๆ
อืม
ลงไปอีกแล้วตกทางนี้เลยครับ โอ้ รถแรงทั้งนั้นแหละครับเนี่ย แรงๆทั้งนั้นเลยครับ แรงๆทั้งนั้นเลยล้อพลิกเลย มาเล่นกับออโต้นะครับเพื่อนๆตกไปแล้ว
ล้อหมุนเลยครับ
ล้อหมุนเลยครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ เอาผู้หญิงเลย
ตกไปเลย ล้อหมุนเลยครับอ่ะคันนี้ด้วย โอ้ชนเพื่อนๆอุตลุดเลยครับแล้วก็จะลงนะครับตกไปเลย โอ้โห มาดูครับเพื่อนๆตกมาทางนี้กองระเนระนาดเลยครับรถ ตกเหว
เดี๋ยวมากินนี่
อืม
ยังบอกกินนี่
อ๋อมีแลมโบด้วยเลยครับ โอ้แลมโบกินี่กำลังไปแล้วครับโอ้โห
มักบะ
นี่รถกระบะครับเพื่อน กระบะกำลังจะลงไปแล้วครับ ไปเลยครับรถแรงนะครับเพื่อนแรงมากๆเลยครับ ไปเลย ลงไปเลย รถออโต้มีแต่แรงๆทั้งนั้นนะครับ ไปเลยโอ้โหไปเป็นบั้งไฟเลยครับแต่ละคัน